สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมี เอกสารเกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการฌกสอสมซึ่งประชุมเป็นครั้งที่ แปดทับหกสี่ นะครับเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ รายละเอียดน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ ข้อความที่หมอชาติจะนำมาสื่อสารนะครับ พี่น้องครับทราบไหมครับว่าจำนวนเงินสงเคราะห์ที่ ต้องจ่ายรอบรับรองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หกสามถึงกรกฎาคมหกสี่นะครับ ฌกสอสมบริหารวงเงินแล้วเท่าไหร่ทราบไหมครับ บริหารวงเงินไปแล้วถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านกว่าบาทเลยนะครับ แล้วก็ที่หักได้จ่ายให้กับ พี่น้องไปแล้วนะครับหักได้ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านกว่าบาทและก็จ่ายไปแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านกว่าบาทนะครับยังเหลือเงินสงเคราะห์ที่หักแล้วยังค้างจ่ายเนื่องจากรอเอกสารของทายาท อีกสามสิบเก้าล้านกว่าบาทนะครับเยอะ มากเลยทีเดียวนะครับเอกสารไม่ครบบ้างหรือรอเอกสารที่จะส่งมานะครับก็ฝากพี่น้องอสสอสมดูแลทายาทด้วยนะครับให้รีบส่งเอกสารจะได้รับเงินสงเคราะห์ไปนะครับสำหรับรายละเอียดอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสถานภาพสมาชิกฌกสอสมณวันที่ห้าสิงหาคมหกสี่นะครับ ยอดยกมาจากเดือนกรกฎาคมหกสี่นะครับสมาชิกเราอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง คนนะครับสมาชิกใหม่สมัครใหม่นะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คนสมาชิกลาออกสะสมหกร้อยยี่สิบเจ็ด คนสมาชิกลาออกนะครับยี่สิบสามคน แล้วก็ถูกคัดชื่อออกห้าร้อยห้าสิบห้าคน สมาชิกถึงแก่กรรม สะสมนะครับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย สมาชิกถึงแก่กรรมเมื่อ เดือนกรกฎาคมหกสี่ สี่ร้อยสามสิบ รายดังนั้นนะครับ ยังคงเหลือสมาชิกสุทธิ แปดแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนก็ยังมีอสมสอบถามมานะครับว่าสมาชิกฌกสอสมตอนนี้เหลือกี่คนนะครับก็บอกได้เลยนะครับ แปดแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนนะครับแล้วก็เงินสงเคราะห์ ที่ทายาทแต่ได้รับโดยประมาณนะครับรอบจ่ายเดือนสิงหาคมหกสี่นะครับก็อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทและก็เงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกแต่ละคนในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็คือสองร้อยสิบห้าบาทนะครับสำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนาของสมาชิกที่ถึงแก่กรรมรอบจ่ายสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เสียชีวิตสี่ร้อยสามสิบรายนะครับรายละ สองพัน บาทเป็นเงิน แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับซึ่งมติคณะกรรมการนะครับบอกว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีของจังหวัดนะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งเงินส่วนนี้นะครับให้ทางสมาคมจังหวัดนะครับไปบริหารจัดการดูแลเรื่อง การ พิธีกรรมตามศาสนาการเคารพศพการจ่ายเงินค่าพวงหรีดต่างๆนะครับ พี่น้องครับเอกสารนี้ก็น่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับหมอชาติจะนำมาลงเป็นเอกสารฉบับเต็มนะครับให้พี่น้องประธาน หมู่บ้านประธานตำบลประธานอำเภอนะครับนำไปชี้แจงประชุม นะครับให้พี่น้องอสสอสมฟังนะครับในที่ประชุมประจำเดือนแล้วก็รายละเอียดที่น่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วอย่าลืมนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ